สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอชุดดับบนล่างตรงๆชุดที่2นะครับเป็นชุดดับตรงๆบนและล่างนะครับก็คือ ชุดที่ไม่มานะครับนะชุดที่ไม่มานะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับหรือว่าอาจจะมีการหลุดก็ได้นะครับมีการหลุดนะครับก็นำเสนอเป็นแนวทางนะครับมาดูนะครับสถิติตั้งต้น17มกราคม64นะครับมาดูสูตรชุดที่2นะครับจะหลุดกี่ครั้งเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นะครับ ก็หลุดครั้งแรกก็คือ1พฤศจิกนะครับหลุดครั้งแรกคือสูตรนี้1พฤศจิกนะครับและก็ครั้งที่2ในงวด65ปี65นะครับ ปี64นะครับหลุดแค่1ครั้งนะครับก็คือ1พฤศจิกปี65เริ่มต้นปีก็มาหลุดเลย17มกรานะครับหลุด1ครั้งหลุดซ้อนเลยนะครับหลุด2ครั้งนะครับผมนะหลุด2ครั้งนะครับหลุด3ครั้งนะครับผมนะหลุด3ครั้งนะ <laughs> หลุด4ครั้งนะครับวันที่16มีนาหลุด4ครั้งนะครับ โอ้โห นะครับ1กรกฎาคมหลุด5ครั้งนะครับผมนะสูตรนี้นะครับรวมทั้งหมดนะครับหลุด6ครั้งนะครับรวมถึงปี64ปี64หลุดแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับปี65ก็หลุดไป5ครั้งแล้วนะครับนะงวดที่ผ่านมา16กรกฎาคมนะครับก็ดับอยู่ นะครับดับอยู่นะครับผมนะ นี่เห็นไหมเห็นไหมผมยกตัวอย่างตัวนี้เลยนะครับผมนะเห็นไหม มันดับตรงๆ35นะครับถ้าอยากซื้อ35ให้ซื้อ53เนี่ยเห็นไหมถ้าซื้อตัวกลับมันจะกลายเป็นตัวเด่นนะครับนะอันนี้คือมันดับตรงนะไม่เกี่ยวนะครับผมนะมันดับตรงอันนี้มันดับตรงนะครับไม่เกี่ยวให้ไม่ นะครับถ้าซื้อตัวกลับมันจะกลายเป็นตัวเด่นอย่างเช่นตัวนี้นะครับนี่53นะครับ ส่วน05นะครับดับอยู่นะครับนะเอาจริงๆแล้วก็ดับอยู่นะครับเพราะผมให้คอนเซปต์ว่าดับตรงๆนะครับดับตรงๆแต่ถ้าซื้อตัวกลับมันจะกลายเป็นตัวเด่นเหมือน53ตัวนี้นะครับถ้าซื้อ53มันก็จะเข้าตัวนี้ตัวเด่นนะครับนะแต่ถ้าตรงๆมันก็จะกลายเป็นตัวดับนะครับโอเคมาดูวันที่1สิงหานะครับ1สิงหาเราได้เลขอะไรเป็นเลขดับบ้างนะครับผม7 9 8 0 9 1 0 2 1 3 2 4 3 5 4 6 5 7 6 8นะครับย้ำอีกครั้งนะครับดับตรงๆบนและล่างนะครับ7 9 8 0 9 1 0 2 1 3 2 4 3 5 4 6 5 7 6 8อันนี้เป็นชุดดับตรงๆบนและล่างนะครับนะดูเป็นแนวทางนะครับอาจจะงวดนี้อาจจะหลุดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมนะก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนะก็ลองดูลองพิจารณานะครับว่าจะ มีความเป็นไปได้หรือเปล่ามากน้อยเพียงใดนะครับนะสถิติสูตรนี้ก็หลุดไป 6 ครั้งนะครับ ส่วนมากจะหลุดปี 65 นะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้ สวัสดีครับ